สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูก ใครนะคะที่กำลังมองหาที่สำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยที่เงียบสงบไม่แออัดนะคะ วันนี้โอมีที่ดินดีๆค่ะ ใกล้กรุงเทพมานำเสนอให้ชมกันเลย และที่สำคัญนะคะที่ดินโครงการนี้ให้ผ่อนได้เดือนละไม่ถึง ห้าพัน ค่ะ จะน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ที่ดินโครงการนี้อยู่ที่ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ ใกล้กับวัดเจดีหอย วัดชื่อดังของปทุมธานีเลยนะ จากตัวอำเภอลาดหลุมแก้ว ถนน สามสี่หก ปทุมธานีลาดหลุมแก้วนะคะ เราก็เลี้ยวไปทางถนน สามศูนย์หนึ่งสี่ ซอยบ่อเงินวัดเจดีหอย แล้วมาเลี้ยวขวาที่ข้างโรงเรียนสังฆรักษ์บำรุงค่ะ จะเป็นถนนคอนกรีตกว้างๆมาตลอดทาง ขับตรงไปอีกนิดเดียวก็จะพบกับออฟฟิศของโครงการ อยู่ทางด้านขวามือค่ะ และตอนนี้นะคะ โอก็อยู่ที่โครงการวิมานบ้านนาบ่อเงินนะคะ เป็นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยค่ะ มีขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา รูปแปลงก็จะสวยงาม เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ มีหน้ากว้างติดถนน ยี่สิบ เมตรค่ะ ทางโครงการเนี่ยก็จะทำให้เป็นถนนคอนกรีตกว้าง แปด เมตรให้เลยนะคะ และก็จะมีเสาไฟฟ้า มีท่อประปา และมีท่อระบายน้ำให้แต่ละแปลงด้วยนะ สาธารณูปโภคเนี่ยครบครันเลยค่ะ บรรยากาศตรงนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ จะเป็นแบบบ้านสวนนะ ล้อมรอบไปด้วยบ้านสวนของเพื่อนบ้าน แล้วก็ทิวทุ่งนา เหมาะแก่การพักผ่อนอยู่อาศัยค่ะ ใครที่กำลังเบื่อกับรถติด แล้วก็บรรยากาศที่แสนเหน็ดเหนื่อยในกรุงเทพนะ อยากจะหาที่พักผ่อนหรือว่าบ้านหลังที่สองเนี่ยบอกเลยโครงการนี้ดีมากๆ ขายเพียงงานละ ห้าแสน บาท เขาให้ผ่อนได้ด้วยค่ะ ดาว สองแสน บาทนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ยอดนี้นะคะสามารถผ่อนดาวได้ถึง หก เดือนค่ะ โดยก้อนแรกนะคะ ก็วางเพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะ แล้วก็จ่ายที่เหลือนะคะ ภายใน หก เดือนนะคะ เมื่อครบ สองแสน นะคะ อีก สามแสน บาทเนี่ย ก็จะให้ผ่อนได้ถึง ห้า ปี เป็นระยะเวลา หกสิบ งวดนะคะ เฉลี่ยแล้วเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเหมือนกับเก็บออมเงินไว้ในที่ดินนะคะ แค่ทำสัญญาก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยค่ะ แล้วพอผ่อนจบนะคะ ก็ค่อยไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินกันได้เลยค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียน โรงพยาบาล ตลาดสด แล้วก็คาเฟ่หลายแห่งเลยนะคะ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทางเลยค่ะ เชื่อมออกไปยังถนนใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าไปสุพรรณบุรีนะคะ ก็เดินทางไปตามถนน สามสี่ศูนย์ นะคะ หรือจะไปกาญจนบุรีก็ไปถนนสาย สามสี่หก ได้ค่ะ และตอนนี้นะคะเขาก็มีโครงการขยายถนนเลียบคลองใหญ่ ผ่านหน้าวัดเจดีย์หอย ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการของเรามาประมาณ สี่ กิโลเมตร ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างแล้วก็ขยายเส้นทางบางช่วงบางตอนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะคะ โครงการนี้ก็จะมีความสะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินในโครงการนี้นะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสนใจจะเข้ามาดูที่ดินนะคะ ติดต่อโดยตรงที่คุณณัฐศิวัฒน์นะคะ ตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการให้โอรีวิวบ้านหรือว่าที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช นะคะ อีกช่องทางหนึ่ง Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ และฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกทาง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ